ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ อินทิเกรต sin กำลังห้านะ สอง เอ็กซ์ cos สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสาม dx เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่า sin กับ cos มันคูณกันอยู่ แล้วก็กำลังเนี่ยเป็นเลขคี่นะครับ ส่วน cos เนี่ยกำลังเป็นเลขคี่แต่ว่ากำลังสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำการแยก cos กำลังสามออกเป็น cos กำลังหนึ่งคูณอยู่ cos กำลังสองนะเหตุผลที่เราแยกเนี่ยเพื่อที่จะปรับหน้าตาของ cos เนี่ยกำลังสองเนี่ยให้มันออยู่ในรูปของ sin นะโอเคนะนั้นก็จะได้เป็นอินทิเกรต sin นะกำลังห้า cos ให้แยกเป็นกำลังหนึ่งนะกับ cos กำลังสองจากนั้นนะครับให้เราใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติมาช่วยนะ เอกลักษณ์ตรีโกณมิติข้อที่เป็น sin กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกบวก cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะก็คือให้ย้าย sin กำลังสองมานะลบออกจาก sin ลบออกจากหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปรับนะ cos กำลังสองเนี่ยให้อยู่ในรูปของหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ นะเราก็จะได้เป็น อินทิเกรตนะ sin นะกำลังห้า สอง เอ็กซ์ cos กำลังหนึ่ง สอง เอ็กซ์ อ่า cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ปรับเป็นวงเล็บหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ นะ dx นะจากนั้นนะครับให้เรานะให้เราคูณนะข้างนอกเข้าไปข้างในวงเล็บนะโดยคูณต้องคูณแบบแจกแจงนะครับ ก็คือคูณพจน์แรกก่อน คูณกับหนึ่งแล้วก็คูณพจน์ที่สองนะเพราะนั้นเราจะได้เป็นอินทิเกรตนะ sin กำลังห้า สอง เอ็กซ์ cos นะกำลังหนึ่งนะ สอง เอ็กซ์ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้ลบนะคูณเข้าไปในพจน์ที่สองนะครับ ก็จะได้เป็น sin กำลังห้าไปเจอ sin กำลังสองนะฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันนะก็จะเป็น sin นะกำลังห้าบวกสองเป็นกำลังเจ็ดนะ สอง เอ็กซ์ อ่าแล้วก็ cos สอง เอ็กซ์ dx จากนั้นให้เราแจกอินทิเกรตเข้าไปนะก็จะได้เป็นอินทิเกรต อ่า sin กำลังห้า สอง x cos กำลังหนึ่งนะ สอง x dx ลบกับ อินทิเกรตนะ sin กำลังเจ็ด สอง x cos สอง x นะอันนี้คือกำลังหนึ่งนะ dx จากนั้นนะครับให้เรากำจัด cos กำลังหนึ่งออกไปนะทั้งเทอมหน้าแล้วก็เทอมหลังด้วย กำจัด cos กำลังหนึ่งทำยังไงนะก็คือให้เราเลือกที่จะอินทิเกรตเทียบกับ sin สอง x นั่นเองนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรา diff sin มันจะได้ cos พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเรา diff sin ได้ cos เนี่ย cos กับ cos จะตัดกันได้นะก็คือทำอย่างนี้นะครับ อินทิเกรต sin กำลังห้านะคูณกับ cos กำลังหนึ่งนะแทนที่เราจะเทียบกับ x ให้เราเทียบกับ sin นะ สอง x เสร็จแล้วให้เรา diff ครับนะ diff ตัวเทียบก็คือ diff sin ได้ cos สอง x นะอย่าลืม diff ไส้ด้วยนะไส้ของ sin ก็คือ สอง x นะ diff สอง x ได้ สอง ลบ อินทิเกรต sin กำลังเจ็ดนะ cos กำลังหนึ่ง diff เทียบ sin โทษ อินทิเกรตเทียบ sin นะอินทิเกรตเทียบ sin สอง x นะแล้วเราทำการ diff ตัวเทียบนะ diff sin ได้ cos แล้วก็ diff ไส้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืม diff ไส้นะ diff สอง x ได้สองอ่าคราวนี้เราก็มองเห็นแล้วว่าพจน์ที่สามารถตัดกันได้ก็คือ cos กำลังหนึ่งเนี่ยตัดกันได้ใช่ไหมจากนั้นนะครับให้เราดึงตัวหนึ่งส่วนสองตัวนี้คือหนึ่งส่วนสองนะหนึ่งส่วนสองออกมาข้างนอกนะก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต sin สอง x นะกำลังห้า d sin สอง x ลบหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต sin สอง x นะกำลังทั้งหมดกำลังเจ็ด d วงเล็บ sin สอง x อ่ะคราวนี้ เนื่องจากว่าเรา อินทิเกรต sin สอง เอ็กซ์ เทียบกับ sin สอง เอ็กซ์ นะ sin สอง เอ็กซ์ เทียบกับ sin สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันสามารถใช้สูตรอินทิเกรตปกติได้เลยนะครับ ก็คือสูตร อินทิเกรต v กำลัง n นะ dv เนี่ย ก็จะได้ v กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะบวกสี่ นะก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ เพราะว่าอินทิเกรตเทียบตัวมันเองนะ อ่ะก็จะได้เป็น อ่าหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต sin กำลังห้านะก็จะได้เป็น อ่า sin กำลังหก ส่วนด้วยหกนะครับบวก โทษทีลบนะต้องเป็นลบนะ ลบกับ หนึ่งส่วนสอง sin กำลังเจ็ดก็เป็นแปด ส่วนด้วยแปดนะบวกด้วยค่าคงที่สี่นะครับ จากนั้น ก็จัดรูปนะครับจัดรูปก็จะเป็น หนึ่งส่วน คูณเข้าไปเลยแล้วกันนะ ก็จะได้เป็น sin กำลังหกนะครับ sin กำลังหก สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย สอง หก สิบสอง ลบกับ sin กำลังแปดนะ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย สอง แปด สิบหกนะบวกด้วยค่าคงที่สี่ อ่าข้อนี้นะครับ ก็เลือก นะเลือก ฟังก์ชัน cos นะซึ่งมันมีกำลังสามเราสามารถแตกออกเป็นกำลังหนึ่งคูณกำลังสองได้ เสร็จแล้วใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติมาช่วยนะครับ จากนั้นก็ให้เลือก นะมันก็จะคือตัว cos เนี่ยมันจะตัดกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราก็ให้เราเลือกตัวฟังก์ชัน ที่จะมาเทียบเนี่ยก็คือตัว sin เพื่อ diff แล้วให้มันได้ cos ตัดกับ cos นะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ฟังก์ชันเดียวก็คือ sin นะเทียบกับ sin นะเราก็สามารถอินทิเกรตเทียบกับ สูตรปกติได้เลยนะครับ